วันที่หนึ่ง เอาละวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันกับเธอจะได้พบกันเข้าใจไหมยายแม่ชี วันนี้ฉันจะพาทุกคนหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เอาละ เราผ่านมาแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะเราลอง test ระบบมาแล้ว <laughs> ไม่ test ทนไหวเหรอเออไม่ต่างอะไรจากใน พี ซี นะ ถ้าใครยังไม่เคยดูใน พี ซี เอาอ่าเคยออกไปแล้วนะฮะโหมดนี้ต้องบอกก่อน นะในการพาทุกคนหลบหนี ฉันกลับมาในมือถือด้วยฉันต้องสุดโอ้โห ฉันต้องสุดสุดดิมาดิก็มาดิแม่ชีครับก็มาดิก็มาดิอะไรอะไร ทำไมทำไม ฮืออะไรฮืออะไร โอ้โห วิ่งใส่อย่างเดียวเลยชีวิต มาดิ ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ยแต่มันจะต่างตรง พี ซี อ่ะมันจะมีไอห้องแห่งความทรงจำนะมันจะมีการเห็นว่า อ่าผีไอศครีมเกี่ยวอะไรแต่ในนี้ไม่มี ในมือถือไม่มีอะลอง test มาละโอเคมาปามี่เราต้องเข้าเรื่องก่อน ตอนนี้เราต้องพาทุกคนหนีก่อนอื่น ปลดสวิตช์ก่อนเพราะเราต้องออกไปจัดการแม่ชีฟิลิปป้าด้วยแม่ชีฟิลิปป้า เขานั้นโดนตอนแรกเราไม่รู้ขอโทษด้วยนะแม่ชีฟิลิปป้าที่ผมหาว่าคุณเป็นคนไม่ดี แม่ชี โอ้ยอะไรวะตูจะเปิดประตู โอ้โหเป็นไหมเวลาจะไล่โคตรตกใจเลยจริงๆตกใจจริงนะตกใจกว่าคุณยายตูอีกเฮ้ยผมจะพาทุกคนกลับไปหาคุณยายผม ผมจะพาเพื่อนๆกลับไปหาคุณยายผม อะไร เห็นตรงไหนวะ มันมืดอะมันมองไม่เห็นน่ะ จะเห็นตรงไหนวะ โอ้ย ทำไมไม่ค่อยไฟมันหรี่หรือไง มา ผมจะพาทุกคน กลับไปหาคุณยายผม มาอยู่แล้วกับแม่ชีโอ้ใจร้ายเกินไปใจร้ายเกินไปวิ่งใส่อย่างเดียวคุณยายผมก็วิ่งใส่แต่น่ารักกว่านี้เยอะน่ารักกว่านี้เยอะ อันนี้ไม่ได้เลย <laughs> ทูทูมาทีไรตกใจทุกทีทำไมต้องมีเสียงตึ้งวะจริงนะแม่ชีโคตรตกใจอ่ะคุณยายยังแบบมาแล้วก็เล่นมีเสียงเลย แม่ชีคือแบบมันต้องมีตึงโอ้ยแต่ตัวบน ตอนนี้หาคาบาก่อนนะ เราต้องปลด เพราะว่ามันต้องอ้อมไปจัดการแม่ชีฟิลิปป้าก่อนนะแม่ชีฟิลิปป้าคุณเป็นคนดีแต่ถูกแม่ชีสาบหลอกให้ใช้ ไม่มีคาบา ทำไงวะ อยู่ไหนโอ้ยตกใจแล้วโตโอ้ย ไม่มีอะตรงเนี้ยเฮ้ยคาบามันอยู่ไหนวะตูตาฝาด อ่าถ้าไม่มีตรงนี้ก็มีข้างบนข้างบนแล้วก็ตรงหน้าลิฟต์ตูไม่ได้สังเกตเดี๋ยว รอดไหม ตูตก <laughs> ตกใจจนตูเสียขวัญหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ฟังเสียงนะฟังเสียงเท้าแกเลยเงียบหน่อย โอเคเจอคาวบาละ โอ้ย ทำไมต้องมีเสียงตึงตึงวะ ถ้าใครไม่อยากให้มันบั๊กนะผมปรับมืออ่าภาษาในมือถือตัวเองเนาะให้เป็นภาษาอังกฤษ มันจะไม่บั๊กนะไม่มีการบั๊กอะไรที่ติดบั๊กก็คือไม่บั๊กแล้วตอนนี้ จะวิ่งตีหัวอยู่อย่างนี้แหละ น่าจะไม่ได้ยิน โอ้ โอ้ย ขนลุกหมดแล้วอ่ะจริงๆ <laughs> ตัวนี้กัดฟันเล่นเลยนะ แต่ใน พี ซี อ่ะมันจะมีแบบว่า คือเขาเจาะเขาทำเขาทำมาดีอ่ะเขารีเมคมาดีมากต้องบอกตรงๆนะใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะฮะไม่ได้เป็นการโปรโมตตัวเองแต่อย่างใดแต่อยากบอกว่ามันมันไม่เหมือนกันเลยนะ ในมือถือกับ พี ซี อ่ะ การรูปแบบการออกอาจจะเหมือนกันแต่ต้องบอกเลยว่าอันนั้นเนื้อเรื่องเข้มข้น และมีแวบๆแวมๆไม่เห็นว่าผีไอศกรีมเกี่ยวข้องกับ ผีแม่ชี หลับเว้ยหลับเว้ย เอาละ เอ้ย ตกใจ โอ้มาตรงนี้โอ้ โอ้โอ้แม่ชีแม่ชีติดประตูไปก่อนนะต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะถ้าเราปรับมือถือตัวเองให้เป็นภาษาอังกฤษมันจะไม่มีบั๊กนะเดี๋ยวแม่ชีออกแน่เคยลองเทสมาแล้วจะให้บั๊กประตูใช้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวออกออกช้าได้ออกนะบอกไว้ก่อน ถึงแกจะออกช้าแต่แกออกนะ แล้วตูไม่ไปช่วยเปิดให้ด้วย ถ้าอยู่ดีๆตูไปเปิดโดนตีหัวเลยนะเมื่อกี้อะ ถ้าเดินผ่านก็ก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้บั๊กแล้วเดินผ่านก็โดนตีหัว โอเค นั้นในช่วงที่แกติดบั๊กอยู่แบบนี้เราต้องรีบฮะออกมาแน่แต่แต่น่าจะรอเวลา ไม่ใช่มาแล้วเหรอ เอาละเราได้หน้ากากแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็ออกมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าตูลืมอัดคลิป <laughs> ตูลืมอัดคลิปจริงๆโอ้ยออกมาแล้วแต่เออให้มันได้อย่างนี้กลับมาเล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เอาละอย่างน้อยเราต้องช่วยเพื่อนๆเฮ้ยโธ่เอ้ยลืมใส่พลังงานที่หน้ากากนี่ว่ะมันต้องใส่พลังงานก่อน ไปทะเลทะล่าไปไม่ได้เดี๋ยวไปจีตูตีหัวแตกโอเค เอาละตอนนี้ต้องบอกว่าไอศกรีมแปดจบไปแล้วทำให้เราได้รู้ว่า พวกนี้เนี่ยคือเทพอีกองค์หนึ่งนะฮะ น้ำมนต์ถ้วยแก้วถ้วยโหลพวกนี้ ท่านเทพให้พลังแก่เราแล้ว อย่างน้อยเราจะใช้หน้ากากนี้ในการช่วยเพื่อนคนอื่นเอาละ ไปบ้านคุณยายผมดีกว่าหนุกกว่าเยอะ <laughs> วิ่งหนีเร็วเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวต้องเงียบก่อน เราแอบเข้ามาแล้วแต่ว่าเราใส่หน้ากาก โอ้ยทำไมมันกดยากจังวะ มานี่ไอ้หนู ไป เพื่อนเดินไปเลย เดินไปเร็วๆดิ โอ้ยคนเนี้ยตัวปัญหาเลยโดนตีหัวแน่เพราะคนเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเอ็กตีมันวิ่งเร็วอยู่ มันจะไปอ่าแม่จีจะไปทางนู้นทางนี้เร็วมากเราจะได้จุกจุกง่ายหน่อยง่ายเหรอวะ <laughs> มันง่ายเหรอวะ เร็วดิ ต้องฟังเสียงด้วย สามห้าห้าสี่โอเค โอ้ยตัวว่าแล้ว ตัวบอกแล้วว่าติดบั๊กไม่นานฮะ ประตูไม่ได้ช่วยให้ติดบั๊กได้นะ ให้เมจีไปก่อนให้เมจีไปก่อน ต้องเงียบเป็นพิเศษ ไป เออ เดี๋ยวตูลืมรหัส <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวตูลืม ถ้าไม่ออกจากห้องเนี้ยแกจะไม่ไล่นะถ้าเราใส่หน้ากากอยู่เพราะฉะนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเปิดไว้ก่อนได้ เอาละ แล้วต้องหาคาร์บอย คาร์บอยช่วยหน่อย เฮ้ยหรือเราต้องไปหาวิลเลียม เอา <laughs> ตูจำไม่ได้เดี๋ยวนะ ไปยัง เราต้องไปบึ้ม โอ้เราต้องไปไปบึ้มฟิลิป้าก่อนนี่หว่า ของเงียบฟังเสียงนะช่วงนี้ ช่วงอันตรายช่วงอันตรายบอกเลย ต้องเงียบฟังเสียง เอาละ เราต้องไปบึ้มฟิลิป้าก่อน ขอโทษนะฮะ คุณฟิลิป้า คุณถูกแม่ชีหลอกใช้ ผมจำเป็นต้องจัดการคุณจริงๆ อยู่ไหนวะแกจะไปเดินทั่ว เพราะฉะนั้น เอาละรอ จังหวะนี้ต้องรอก่อน มาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะจัดการเอาน้องตุ๊กตานี้ส่งไปให้มือ ถึงมือคุณฟิลิป้า ผมขอโทษจริงๆนะครับ คุณคุณแม่ชีฟิลิป้า แต่ว่าผมไม่รู้จะแก้วิธีบทสะกดของคุณ ให้คุณออกยังไงดี ผมไม่รู้ว่ามันต้องมีวิธีไหนที่จะทำให้มันคลายมนต์สะกดของแม่ชีที่ทำไว้ ผมเลยจำเป็นต้องจัดการคุณก่อนโอ้มันใช่วิธีแก้ไขไหมวะเนี่ย <laughs> มันใช่วิธีแก้ไขไหมวะ เฮ้ยแต่มันต้องบึ้มบึ้มบึ้มแกจริงๆทั้งที่แกก็ไม่ใช่คนไม่ดี แต่ถ้าจะกำจัดแม่ชีมันก็ไม่ได้เลยนะ ผมขอโทษจริงๆครับแม่ชีฟิลิปป้า เพราะว่าคุณนั้นไปจับเด็กๆมาให้แกผมต้องจัดการต้นตอ บึ้ม เรียบร้อย เอาละ จังหวะนี้แหละใบดีบีบ่อยๆเดี๋ยวแกมาแน่แต่ว่า extreme มันจะมาปุ๊บมาดูปุ๊บแล้วมันก็จะไปทางอื่นต่อเพราะมันจะเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้จังหวะนี้แหละในการ รวบรวมกำลังพลออกมา เอ้า เฮ้ยวิลเลียม โอ้โห โธ่วิลเลียมนึกว่าจะไม่ให้ตูเข้าซะแล้วเร็วเร็วเลยพวกไม่ต้องเสียเวลาคุยกันฉันรู้ฉันรู้ว่าต้องทำตัวยังไงฉันจะช่วยทุกคนเองเอาละ เดี๋ยวฉันจะเอาแบบแปลนนี้ไปให้นะ เราเอาบูปินนี้ไปให้กับคาร์บอย แกเดินมาดูเร็วแล้วแกไปเร็วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้แหละ มันมืดแต่มันมองไม่ค่อยเห็นวะทางมันงงๆ เดี๋ยววิลเลียมวิลเลียม จะมาขี่รถให้เรา จะมารถบังให้ จังหวะแบบนี้แหละไม่ได้มีบ่อยๆบอกเลย เอาละคาร์บอย คาร์บอยฉันได้บูปินมาแล้ววิลเลียมให้มานะ นายช่วยเลยนะ โอเคตอนนี้คราบอยดูแล้วคราบอยดูเสร็จแล้ว ตอนนี้คราบอยจะให้ทุกคนนั้น กำลังรวมกำลังทุกคน ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะ เฮ้ยเสียงแม่ชีเปิดประตูว่ะ เฮ้ยเราต้องไปล่อนะเนี่ย ถ้าแม่ชีจับเด็กได้สักคนหนึ่งจบเกม จบเลย ตูต้องล่อตูต้องล่อแม่ชีก่อนตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวคาร์บอยอ่ะจะพาคนไปนะจังหวะนี้ยากที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าแม่ชีจับเด็กเห็นเด็กแค่คนเดียวเท่านั้นอ่ะ game over เลยไม่ต้องรอสามวัน วันเดียววันเดียว over เลยมา จริงจังหน่อยนะจังหวะนี้ เพราะต้องรอแม่ชีมาจริงๆ ถ้าแม่ชีเห็นโอ้ยแล้วถ้าแกออกไปรูนู้นแล้ววะ game over เลยนะ โถ่เอ้ยแล้วทำไมไม่เล่นโหมดให้มันง่ายๆก่อนวะป่ะพี่ เออตูก็ลืมเองไง <laughs> น่าจะลง normal ก่อน ปกติเราจะลง normal hard แล้วค่อย extreme ใช่ไหม แต่เราเห็นใน พี ซี เราเล่นจบไปแล้วไง เฮ้ยแล้วแกไม่มาเลยเนี่ย เอ้าไม่ได้ยินผมเหรอ ต้องล่อแกไปในห้องนี้วะแล้วปิดขังแก จังหวะนี้แหละยังไงก็ต้องให้แกมา ใน พี ซี เล่นจบไปแล้วนะการพาทุกคนหนีอ่ะใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะฮะ playlist ผีแม่ชี แต่ตอนเนี้ยในมือถือตูจะรอดไหมเนี่ย ไม่ใช่ไปแอบไปจับเด็กแล้วล่ะ มาแล้วเสียงมาเสียงมาเสียงมามาดิมาดิ เขาบอกให้ล็อกประตูมาดิแม่ชีมาดิ ไม่ต้องล็อกหรอกมาดินี่มาบึ้มตรงนี้ มาบึ้มตรงนี้ มาบึ้มดิ เอาเฮ้ย แม่ชี มาดิ ไปไหนของแกวะ เอา ชิปแล้วถ้าแกไปทางนู้นนี่ตูจบเลยนะเนี่ย ตูเล่นมาตั้งนานโอ้ยอย่าไปนะแม่ชี ผมขอร้อง มานี่ แม่ชีครับ มานี่ครับมานี่ครับมานี่เลยครับโอ้ตูก็ตื่นเต้นโอ้ยแม่ชีวิ่งเร็ว เอาแม่ชี โอ้ แม่ชีน่าจะเข้าห้องนี้ไม่ได้เพราะว่าแก้วถ้วยแก้วเนี้ย ถ้าเราดูในไอศกรีมแปดที่พี่แปลไว้อะคือเขาเป็นเทพองค์หนึ่งนะแม่ชีอาจจะกลัวคิดว่า งั้นมาแค่ตรงนี้ก็พอแม่ชีไม่ต้องเข้าไม่ต้องลงไปถึงอ่าตรงถ้วยแก้ว ตรงนี้ก็พอ มาไหม มาดิ เฮ้ย <laughs> ล่วงเรียบร้อยบายบายครับแม่ชีชอบขังพวกผมเหรอฮะชอบขังพวกผมเหรอ <laughs> เจอเด็กดื้อคนนี้เป็นยังไงล่ะพี่เป็นยังไงล่ะครับผมแม่ชี เจอเด็กดื้อในปามี่คนนี้จำชื่อมันไว้และไม่ต้องไปจับตัวมันมาอีกเข้าใจไหม เพราะว่ามันดื้อมันดื้อเกินพอ ทุกคนน่าจะไปหมดแล้วไหม คาร์บอยน่าจะส่งคนไปหมดแล้วปะ ให้ไวเลย ไปหมดแล้วไปหมดแล้วแสดงว่า เหลือนั่นตัวดี <laughs> มาลุกขึ้นมา come on come on น้อง come on โอ้โหเหลือน้องคนเดียวเรือน้องคนเดียวชุ่ม แล้วทำไมไม่เดินตรงๆว่าจะเดินลัดห้องทำเพื่ออะไร โอ้ ตัวหัวจะปวดว่ะ เร็วๆดี มันมีเวลาแป๊บเดียวโอ้โหเดี๋ยวแม่ชีลุกขึ้นมาตีหัวตูตูเล่นใหม่อีกทีเนี้ยตูเล่นใหม่อีก เร็วๆโอ้โหรีบเดินหน่อยไม่ได้เลย ตูปวดหัว เร็วๆ เฮ้ยทำไมมันมันเดินแบบกระยกกระยักกระยกกระยัก เออเอาเอาไม่เป็นไรสุ่มดวงแล้วกันถ้าแม่ชีเกิดมาแต่ในห้องนั้นนะมันขังแม่ชีไม่ได้หรอกนะเพราะว่าอันนั้นแค่จับแกไปใส่เฉยๆฮะมันไส้ <laughs> จริงๆขังไม่ได้นะเพราะว่าแกตื่นปุ๊บเดี๋ยวแกก็เปิดมา แล้วเนี่ยแกจะมาจังหวะเนี้ยโผล่ขึ้นมาข้างหลังปุ๊บโดนตี ถ้าแกจับเราได้ ตื่นแล้วเสียงแบบนี้คือตื่นแล้วแม่ชีตูตื่นแล้ว เตรียมเปิดประตูห้องออกมาแล้ว เตรียมมาไล่ตีหัวเองแล้วไอ้หัวเหลือง เตรียมแล้วยังถ้ายังไม่เดินไปให้สุดถ้ายังไม่เดินไปให้สุดตูก็จะโดนตีเองก็จะโดนตี เร็ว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 ไอ้วิลเลียม <laughs> วิลเลียม เออเร็วเร็ววิลเลียมขี่รถก่อน <laughs> ตูละลุ้นตูละลุ้นใจจะขาดตอนตอนน้องคนนี้มันไม่เดินเนี่ยโอ้ยรอดแล้วเว้ยตู วิลเลียม ปิดไปเลยนะลงรถอะปิดไปเลย คุยตอนนี้ เอาละครับผมเด็กๆทุกคนเอาทำบอลลูนเสร็จแล้ว หูนี่เราไปจุกแม่ชีใช้เวลาอยู่นะจนบอลลูนเสร็จเลยอะ เอาละถึงเวลาที่เรา ต้องไปเอาของละ เดี๋ยวเราต้องไปเอาไอ้แท้งเพื่อให้บอลลูนมันลอยแล้วก็ไฟ เอาละรอบสุดท้ายแล้วถ้าแม่ชีจับเราก็แค่อีกวันหนึ่งเล่นใหม่ได้แต่ถ้าจับพวกเด็กๆพวกนี้ game over นะ เฮ้ย โอ้โห crowbar มัน bug แล้วแบบนี้อุ้ยตัววางไว้ตรงนี้เหรอวะตอนระเบิด แล้วตูจะเปิดเอาแทงได้ยังไงวะเฮ้ยแบบนี้ต้องเล่นใหม่เลยเนี่ยเคยแล้วครับผมคือก่อนหน้านี้ที่อัดก็เป็นแบบเนี้ยที่อัดไม่ติดอ่ะ โอ้โหลืมเอา crowbar ไปวางไว้ตรงระเบิดบอกเลยนะถ้ากดระเบิดคือบั๊กเลยนะ แล้วตูจะเปิดยังไงเนี่ยต้องเล่นใหม่เหรอโอ้ย เอาล่ะครับบอย ฉันจะไปต่อเอง กว่าฉันจะมาถึงนี่โดนแม่ชีไล่ตีหัวไปเยอะแล้ว เอาล่ะอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็บึ้มแม่ชีไว้ ขออย่าได้เจอเจอกันเลยนะแม่ชี เฮ้ย จริงๆนะถ้าใครเล่นต้องระวังเรื่องระเบิดมันไปโดนไอ้นี่ด้วยนะคาวบานะ เรากลับมาอีกรอบมะก่อนที่แม่ชีจะฟื้นรีบให้ไวเลย จริงๆมันมันเล่นยากมากเลยว่ะควรจะเล่นอย่างที่บอกควรจะเล่น normal ก่อนนะฮะแต่ว่า เออในมือถืออะใน พี ซี เราทำจบไปแล้วไงเราทำทั้งแบบธรรมดาทั้ง extreme ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเล่นในมือถือก็เอาเอาให้สุดไปเลยเอาแล้วตัวอยู่ไหนเนี่ย เอา เอา <laughs> ดูไม่มันมืดอะ ทำไม extreme มันต้องมืดด้วยวะมันให้แบบสว่างสว่างไม่ได้เหรอ เอาล่ะทุกคนทำไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเอาแท้งมา เรานี่มันหน้าที่ตัวแท้งแท้งจัดเลยฮะคนอื่นเขาก็ช่วยกันทำบอลลูนไป ส่วนเราก็เอาแท้ง อีกแท้งหนึ่ง เอาถังแก๊สอีกถังหนึ่งแล้วก็ไฟ โอเค ถ้าแกเดินลงมานี่ประตูจะได้พับพับไปก่อน <laughs> พับบังแกไปก่อน เอาละอย่างน้อยเหรอวะ ได้แทงแล้ว แต่ว่าเออใน พี ซี มันยังมีแบบเรื่องราวบอกเนาะคิดว่าเขาน่าจะเอาไอศครีมนะผมตอนนี้ไอศครีมแปดจบแล้วใช่ไหมก็ทำไปหมดแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าเขาอาจจะมารีเมคเพราะว่าผีแม่ชียังรีเมคเลยใช่ไหม โอ้โหตัววับ <laughs> คิดว่ายังไงก็ต้องต้องรีเมคเหมือนกันนะไอศครีม เพราะขนาดในเกมแม่ชียังมีผีไอศครีมเลยอะ หมายถึงในประตูแห่งความทรงจำนะ เอาล่ะทุกคนเหลือแค่ไฟใช่ไหม ตอนนี้เราได้สองถังแล้วถังแก๊สแล้วบอลลูนก็ จะเสร็จเอาเรียบร้อยทำเสร็จแล้ว โอเคเพื่อนทุกคนนั่งพักเลยนะ นั่งพักกันให้ฉ่ำอุราเลยเดี๋ยวตูไปเอง <laughs> ตูนี่มันตัวไอ้นี่จริงๆว่ะ ตัวเปิดเลยอะ ฟังเสียงแกก่อนคิดว่าแกตื่นแล้วนะ เพราะว่าระเบิดไม่น่าจะทำให้แกหลับนานขนาดนั้น เอา ตูลืมขัน ตูลืมเปิดประตูดีได้ยังไงวะ โอ้เรียบร้อยตู มีสิทธิ์เจอแม่ชีแน่นอนฮะถ้าต้องกลับไปอย่างนี้ โอ้มันระเบิดหมดเลยอ่ะแล้วกุญแจกระจุยกระจายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้วกุญแจไปไว้ไหน ตูต้องกลับทางนู้นอ้อม ขอให้แม่ชีอย่าเจอเจอกันเลย <laughs> ถือว่าผมขอร้องอย่าเจอเจอกันเลย แล้วเราใช้ของไปหมดแล้วด้วย ชิปแล้วเราใช้ของหมดแล้วด้วย ขอฟังเสียงแกเลยนะ เพราะจังหวะกลับน่าจะโดนว่ะ ขี้เกียจเล่นใหม่แล้วนะ ต้องฟังเสียงฝีเท้าอ่ะ ใช้ของไปจนหมดอ่ะหมดแม็กอ่ะ <laughs> โอ้กุญแจอยู่นี่ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เราเหลือแค่ไฟเองนะ ถ้าแกเดินมาใกล้ๆเราจะได้ยินเสียงอยู่นะ ถึงจะโหมดไหนก็ได้ยินเสียง โอเครีบเลย เราต้องกลับไปให้ทันเวลาก่อนไฟจะหมด ไฟที่ไม้จะหมด ไม่น่าจะมาว่ะไม่ได้ยินเสียงเลยโอเคโอเคตูต้องรอดตูต้องรอดจังหวะนี้ตูต้องรอด เฮ้ยวับ เออได้ละตรงๆเอาละ ฟึบเรียบร้อยวู้จบไว้ โอ้ยแม่ยืนกันสบายใจ <laughs> เอาล่ะไม่เป็นไรแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่าหน้าที่ของตัวเองใช่ไหม เพื่อนๆทุกคนช่วยกันทำบอลลูนครับบอยก็เป็นคนดูแบบให้และคอยบริหารคนส่วนวิลเลียมก็คอยเช็คคนขับรถให้โอเคครับบอยขอบคุณนะวิลเลียมขอบคุณนะ ผมขอบคุณทุกคนเลยไปกลับบ้านกันเถอะ ฮันเน่ <laughs> น้องหัวเหลือง เราที่ขึ้นก่อนเพื่อนเลยนะไอ้ที่ตอนให้มาละไม่มา ที่ตอนให้มาเลยกว่าจะเดินได้แต่เวลาขึ้นขึ้นก่อนเพื่อนโอเค โอเค ได้ดิตูต้องขึ้นหลังเพื่อนหรือไง เอาละวันนี้เราจะหนีแม่ชีกลับกันแล้ววู้ โอ้ยเหนื่อยว่ะวันนี้เหนื่อยจริงนะ โอเคไปวิลเลียมครับบอยวู้กลับบ้านกันเถอะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฉันพากลับไปหาคุณยายฉันนะวู้ ไปอยู่บ้านคุณยายฉันกัน bye bye แม่ชี bye bye ครับผมแม่ชี <laughs> ไปแล้วล่ะไปแล้วจ้าวู้ เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ Evil Nun ภาคที่หนึ่งนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้ วู้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ก็คือทางออกสุดท้ายนะผมในการหนีผ่านบอลลูนนะซึ่งในมือถือเนี่ยพี่ทำออกหมดแล้วนะผมข้างหน้านะผมทางรถทางจระเข้นะผมเขาเรียกอะไรท่อระบายน้ำใช่ไหมแล้วก็ทางบอลลูนนะผมส่วนใน พี ซี นะผมพี่ทำทุกอย่างครับผมเป็น quest ของหน้ากากแต่ละชิ้นส่วนนะผมก็ได้เล่นไปหมดแล้วนะผมใครอยากดูได้ก็ย้อนดูใน playlist ผีแม่ชีได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไอศกรีมภาคที่แปดของเราก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะผมซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าเขาน่าจะเอามารีเมคใส่ใน พี ซี ครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยที่เล่นของใน พี ซี เนี่ยแม่ชีอ่ะเกมผีแม่ชีมันก็เริ่มแบบเผยหน้าตาของผีไอศครีมมาแล้วนะผมยังไงก็รอติดตามกันได้ครับผมถ้ามันรีเมคมาเดี๋ยวพี่มาจัดให้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม